สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวค่ะ อีกเช่นเคยนะคะ เหมือนเดิมเลยถ้ามีดวงใดได้ทำการโคจรยกย้ายราศีเราก็จะมาพูดถึงว่าดาวดวงนั้นจะส่งอิทธิพลอย่างไร และจะมีผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรนะคะ ในรอบนี้เป็นการโคจรยกย้ายของดาวพระเกตุค่ะ ซึ่งดาวพระเกตุจะย้ายจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีมิถุนได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดนะคะ มหาอุดแปลว่ามาก แปลว่าล้ำค่าค่ะ ดาวพระเกตุจะทำการโคจรยกย้ายในวันที่ 30 ตุลาคม ปี 2564 นะคะ ลักษณะของดาวพระเกตุเขาจะเป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นดาวของบุญกุศล เป็นดาวของวิญญาณค่ะ ถ้าจะเปรียบถึงสถานที่อาจจะหมายถึงวัดวาอาราม และสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ นานานั่นเองนะคะ ดาวพระเกตุเมื่อโคจรไปอยู่ที่ภพใดเรือนใด จะกระตุ้นให้เกิดการกระทำหรือกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ภพนั้นเรือนนั้นค่ะ เราก็จะมาเช็คกันไปแต่ละลัคนาราศีนะคะว่าจะเกิดอะไรจะมีเหตุการณ์อย่างไรและจะกระตุ้นถึงดวงชะตาของคุณอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนู ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 15 มกราคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ว่าในช่วงที่ดาวพระเกตุทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าดาวพระเกตุนั้นได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในวันที่ 30 ตุลาคม ปี 2564 ค่ะ และการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ได้มาอยู่ที่เรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ปัตตนิหมายถึงอะไร ปัตตนิหมายถึงคนรัก คู่รัก คู่ค้า คู่สัญญา คู่ partner หุ้นส่วนต่างๆ และปัตตนิยังหมายถึงการก่อร่างสร้างตัวนะคะ ที่เป็นครอบครัวกันนะ และยังหมายถึงการเกื้อหนุนสนับสนุนจากคนรอบข้างด้วยนั่นเองค่ะ ต้องอธิบายชาวลัคนาราศีธนูขอเท้าความถึงดาวพระศุกร์ค่ะ ดาวพระศุกร์ได้โคจรมาทับเนื้อทับตัวของคุณนะคะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะ และในจังหวะนี้ดาวพระเกตุก็มาอยู่ที่เรือนปัตตนิอีกชาวลัคนาราศีธนูคะคุณมีความโดดเด่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อย่างมากเลยทีเดียวดาวพระศุกร์มาทับเนื้อทับตัวนะคะดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทนของความรักความสัมพันธ์เป็นดาวตัวแทนของเงินเป็นดาวตัวแทนของความสวยความงามนะคะแล้วการที่โคจรมาทับเนื้อทับตัวแบบนี้ประกอบกันกับดาวพระเกตุที่มาอยู่ในเรือนปัตตนิแบบนี้ใครที่ยังโสดคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับความรักดีๆเรียกได้ว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับเนื้อคู่เลยก็เป็นไปได้นะคะชาวลัคนาราศีธนูจะได้เจอกับคนที่ถูกใจเจอกันโดยบังเอิญได้เจอคนดีได้เจอคนที่อาจจะคุณรู้สึกว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่ทำไมรู้สึกคุ้นเคยรู้สึกแบบเหมือนรู้จักกันมานานแล้วกับคนนี้ประมาณนี้ค่ะมันเป็นความรู้สึกที่คุณอาจจะบอกไม่ถูกนะคะมีเกณฑ์ดีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีธนูใครที่ยังโสดอยู่นะอาจจะเป็นลักษณะของเพื่อนแนะนำคนให้รู้จักในช่วงนี้อาจจะเป็นลักษณะของการมีคนมา ชอบคุณหรือชื่นชอบผลงานคุณนะคะอาจจะมาทางอินเทอร์เน็ตอาจจะมาจากทางโซเชียลหรือมาอาจจะมาจากทางการงานหรืออาจจะมาจากทางเพื่อนของคุณเป็นไปได้หมดเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูค่ะและสำหรับใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะคะในช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณก็มีทิศทางที่สดใสมากยิ่งขึ้นพูดจากันเข้าใจมากยิ่งขึ้นชาวลัคนาราศีธนูและคู่ของคุณจะมีเป้าหมายเดียวกันมุ่งไปที่เรื่องงานมุ่งไปที่เรื่องเงินเหมือนกันมีการคิดมีการวางแผนอนาคตความรักความสัมพันธ์อย่างชัดเจนนั่นเองค่ะถือเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะพอเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณไม่มีอะไรที่ต้องเครียดไม่มีอะไรที่ต้องน่าห่วงแล้วมันก็มีพลังมันก็ทำให้เรามีกำลังที่จะไปต่อสู้ในเรื่องอื่นๆนั่นเองค่ะเป็นจังหวะที่ดีจริงๆสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะและไม่พอเท่านั้นค่ะนอกจากเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้วปัตตานียังหมายถึงคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner การทำงานของชาวลัคนาราศีธนูถ้าได้ทำเป็นทีมเป็นกลุ่มเป็นก้อนจะ work มากๆในช่วงนี้ดาวจะกระตุ้นให้เกิดการสำเร็จดาวจะกระตุ้นให้มีความราบรื่นในเรื่องของการทำงานเป็นทีมมากยิ่งขึ้นหรือชาวธนูท่านใดที่มีคู่ค้ามีลูกค้านะคะมีคนที่จะต้องคุยจะต้องเจรจาติดต่อด้วยทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีเช่นเดียวกันค่ะคุณจะขอความช่วยเหลือจากใครได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีอย่างที่สมัยพูดมามันดูเหมือนมีมุมที่ดีทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าตลอดระยะเวลาเกือบๆ2เดือนที่ดาวพระเกตุมาอยู่ในเรือนปัตตนินี้ไม่มีวันไหนเลยนะคะที่จะเกิดเรื่องไม่ดีไม่ใช่แบบนั้นนะจะเกิดเรื่องดีทุกวันมันเป็นไปไม่ได้ค่ะเพียงแต่โดยภาพรวมแล้วแนวโน้มโดยรวมแล้วมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนั่นเองแม้ว่าคุณจะเจอกับอุปสรรคติดขัดปัญหาเจอกับเรื่องราวที่ต้องแก้ไข สุดท้ายแล้วมันจะมีทางออกทางแก้ สุดท้ายแล้วจะมีคนยื่นมือมาช่วยคุณ สุดท้ายแล้วคุณจะจัดการเรื่องเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคุณจะมีคนรอบข้างที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดี คอยส่งเสริม คอยสนับสนุน คอยผลักดัน ให้ตัวคุณผ่านพ้นจากเรื่องราวที่มันเป็นอุปสรรคติดขัดไปได้อย่างแน่นอนค่ะ และไม่พอเท่านั้นนะคะ ใครที่ทำธุรกิจทำกิจการอาจจะมีการทำร่วมกับคนรักคู่รัก อาจจะมีการทำร่วมกับญาติพี่น้อง ทำร่วมกับคนในครอบครัว เป็นไปได้นะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของการดึงคนในครอบครัวมาร่วมงานกับคุณ ดึงคนในครอบครัวมาช่วยงานคุณ หรืออาจจะมีการคุยเรื่องงานกับคนในครอบครัวมากขึ้นในช่วงนี้เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่างที่บอกไปดาวพระศุกร์มาทับเนื้อทับตัวคุณเนี่ยไม่เฉพาะแค่เรื่องความรักนะ เพราะดาวพระศุกร์เป็นตัวแทนของเงินทองด้วย เป็นดาวตัวแทนของความสวยความงามด้วย ก็จะส่งเสริมดีต่อชาวลัคนาราศีธนูในเรื่องของการเงิน แล้วก็เรื่องของความสวยความงาม เรื่องของความสวยความงามหลายคนสงสัยว่าจะส่งเสริมแบบไหน ใครทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหาร ใครทำธุรกิจที่เกี่ยวกับแพ็กเกจนะคะ คุณอาจจะจัดหน้าตาอาหารให้ดูดีดูสวยงาม ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสอดคล้องกัน หรืออาจจะเป็นไปได้ที่ตัวคุณจะดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้น รักสวยรักงามมากยิ่งขึ้น ออกกำลังกายมากขึ้น ทานอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้นแบบนี้เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวธนูทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ